พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนไหนไหมคะที่ยังแพ็คของเองตอบแชทเองแล้วก็ทำทุกๆอย่างเองหมดเลยทั้งเรื่องหลังบ้านแล้วก็เรื่องหน้าบ้านค่ะ ตอนนี้เนี่ยมีบริการที่เรียกว่า Fulfillment นะคะ ที่จะช่วยตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในทุกๆด้านเลยค่ะ รวมถึงทั้งการตอบแชทด้วยที่ Carry Fulfillment ของเราค่ะ ทั้งหมดบริการ Fulfillment นะคะ จะช่วยคุณเนี่ยประหยัดต้นทุน บริหารต้นทุนแล้วก็ช่วยบริหารเวลาให้กับคุณได้อย่างดีเลยค่ะ ประหยัดทั้งค่าเช่าโกดังทั้งอุปกรณ์สิ้นเปลืองกล่องพัสดุเทปกาวและทุกๆอย่างเลยค่ะ และเรานะคะยังการันตีความผิดพลาดที่ SLA 99%เลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าจะแพ็คผิดหรือว่าส่งผิด รับรองค่ะว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่มีความปวดหลังอีกเลยค่ะ ช่วยลดความผิดพลาดในการส่งผิดสต็อกไม่ตรง แล้วก็มาปวดหลังนั่งแพ็คค่ะ ด้วยบริการของ Fulfillment เราจะบริการให้คุณแบบครบวงจรไล่ไปตั้งแต่เก็บแพ็คส่ง
แถมยังมีบริการ QC สินค้าเบื้องต้นก่อนนำสินค้าเข้าคลังอีกด้วย และบริการเสริมอื่นๆ รวมถึงสติกเกอร์สคบด้วยค่ะ นอกจากนี้เรายังจัดส่งในวันถัดไป เมื่อคุณเปิดออเดอร์มาโดยสินค้าจะจัดส่งทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ อยากขายดีแบบไม่อ่อนล้าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอย่าง Carry เป็นคนแพ็คให้กับคุณค่ะ